สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอันเห็ดแทดครับ บ่ได้เบิ่งดน ฮอดยามหาเลาะเบิ่งพี่น้อง ไป ไป หาเบิ่งกัน นี่ดอกบ่
ขอบไป นี่เด้
เฒ่าแล้วนั่นนะ
ว่าเฒ่า เอาเบิ่ง
นี่ครับ เห็ดแทดพี่น้อง มันก็เริ่มเฒ่าแล้วเนาะ ดอกนี้ไหม ไป หาเบิ่งอีก
มันบรรยากาศจ้าพี่น้อง สาวเก๋ก็มาถือกล้องให้บ่าวเอฟคือเก่าล่ะจ้า บรรยากาศข้างคูหนอง ถ้าอยู่บ้านก็หนองแกล่ะจ้า กำลังสิพากันเข้าป่าเห็ด
นี่ลาบ
นี่ลาบดอกงามๆ
นี่ลาบ
เนาะ คูหนองแกบ่นั่น
ขุดใหม่ไหม
จ้า จ้าพี่น้อง หนองแกที่เพิ่นได้มาลงปลาตอนนั้นล่ะจ้า บัดนี้เพิ่นลอกใหม่ ตอนนี้ทันได้มีน้ำปานใด
สูงคักแท้
สูงคักเนาะ แต่ย่านอยู่เด้เนี่ย
เอ๊ะ พอแล้วติ
เห็ดหยัง
เห็ดแทดนะ เห็ดแทดครับ ดอกจังซี่ เห็ดแทด ประมาณนี้เลย เห็ดแทด
เห็ดแทด
ดอกน้อยๆ กำลังงามจังเลยล่ะ
อุ้ย นี่หลายอยู่ แต่จะได้ติ
หลายๆ พุ่น ยับไปทางพุ่น
ยังดอกบ่ค่อยใหญ่นะ
มันก็ดอกน้อยแท้เลย
นั่นกินได้คือกันล่ะ
มันแห้งติวะ
ไปเบิ่งกันนี่อีกว่า หลายอยู่ต้นมา
ดอกน้อย
ก็ดอกจังซี่ล่ะ เห็ดแทดเนาะ
ดอกหนึ่ง
สิล่ะเนาะ คันฝนตกมาเนาะ น่ะ
ดอกนั้นจุ่มงามแต่มัน
ใช่
ใช่ไหม
โอ้ นี่ดอกจุ่มมันนะ สายตาเบิ่งกัน
ดอกนึง นี่กำลังดอกน้อยๆ มัน
เกิดนำไฮ่นาเนาะ เห็ดอันนี้เนาะ
กำลังดอกน้อยๆ มันนี่
ดอกจังซี่ถ้าแกงแซ่บไหม
นั่น
เอาไปหมกไหม หมก นั่นดอกแล้ว นั่นอยู่ละกะตา
โอ้นี่
นั่นดอกจุ่มๆ แม่มาโซ่เบิ่งกันดอก ใส่เบิ่งกัน
เออ ดอกนี่มันงามแต่นั่นนะ ดอกจุ่มมัน
งามนะ ใส่ อู้ พี่ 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 พี่
โอ้ ดอกนี่ไหม มันได้ดอกสิเนาะ
อ่ะ นั่นดอกนี่
ดอกนี้มันงามแท้ ดอกใหญ่แท้
เห็ดแทดละจ้านี่ เห็ดแทด
นั่นนั่นแม่ นั่นนั่น ดอกนี่ไหม
ดอกจุ่มน้อยๆ นี่แกงแซ่บด้วยนี่
จุ่มกำลังขึ้น
นั่นสองดอก นั่น เก็บเห็ดแทดจ้ะ เห็ดแทดจะเกิดนำไฮ่นาเนาะ บ่าวเอฟหากินรอบบ้าน <laughs> เพิ่นได้เห็ดอัน <laughs> เพิ่นได้เห็ดปวก บ่าวเอฟได้เห็ดแทด
เห็ดแทดมันนี่
อ่ะ ใส่มันกัน เออ
ดอกซ้ำ
นี่ล่ะ แกงแซ่บเด้ เห็ดอันนี้ล่ะมันแกงแซ่บจักว่า นี่ นี่
ดอกนี่ เออ บ่ค่อยหลายเนาะ ดอก
มันห่าง บ่าวเอฟ ขวยกุจีไหม มื้อหลังเฮามาขวยกุจีเนาะ
เดี๋ยวลองมึงกันนะ แต่มีเขาจังแมส
ก็สิมีอยู่เด้ <coughs> หากินวิถีอีสานจ้า
มีบ่นี่
มันขวยเก่าแล้ว
บ่มี
เก็บเอาเลย
ดอกห่างๆ หลาย
นี่ไหม ดอก แต่ นี่ไหม ดอกน้อยๆ ไหม
นี่นะ
เออ จุ่มจ้ะ แกงแซ่บเด้
บ่เหลียวเบิ่งบ่คักก็บ่เห็นมันดอกใหม่ตัวนี้
คือดอกหญ้าเด้ หาไปเรื่อยๆ ก็สิได้แกงอยู่ดอก เสียงนกธรรมชาติเด้อจ้ะ
สิเหยียบหัวมันตัวนี้ เนี่ย ดอกงามเนาะดอกนี้เนาะ
เห็ดแทดมันก็บ่ดอกใหญ่ดอก
ดอก
เป็นจั่งซี้ล่ะ
นี่ล่ะ หาต่อไปอีก
ไปหาเรื่อยๆ จ้ะ
กินเจ้าแม่นหมดตัวนี้
พี่น้อง
เห็ดหยังก่อน
นี่เด้อจ้ะ เห็ดตะป้อ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดตะป้อล่ะ คล้ายๆ เห็ดเผาะ แต่ว่าเกิดอยู่นำไฮ่นา โอ้ย หลายๆ จ้ะ
เฒ่าไปนี่
เอาไปหมก
นี่อันนั้น
ปาดหลายแท้ ใส่มันเป็นกลมๆ คือเห็ดเผาะเนาะ แต่ว่าบ่แม่นเห็ด มันสินุ่มๆ
มันนุ่มๆ
เอาไหม บ่าวเอบเก็บเห็ดตะป้อ เนี่ย อุ้ย หลายแท้
ตะป้อ
จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดตะป้อ กินได้เด้อจ้ะพี่น้อง เอาไปหมกใส่ผักอีตู่ แม่นบ่บ่าวเอบ
แม่น เอาไปหมกเห็ด
พองเหยียบ
เหยียบแตกกัน
นี่เด้อจ้ะ ธรรมชาติ ได้แล้ววะ
สองดอก
จ้ะ งามนะ หมกแซ่บดิ หมกหอมหอมดิ อ่ะ ได้แล้ววะ
โอ้ย เหยียบ บ่เห็นมันเหยียบแตกว่ะ
เหยียบฮอดหัวเห็ด
เหยียบแตกมันน่ะ นี่ นี่ อันหนึ่ง
จ้ะ
โอ้ย มันเฒ่าแล้ว เอาบ่ได้
อุ้ย นั่น เอ้ย ไปเอาแม่นั่น
นี่นะ
นี่ล่ะจ้า เห็ดตะป้อ เห็ดแทดนี่จะเกิดนำไฮ่นาเด้อจ้ะ
เลาะ
นำหัวหญ้า รูปลักษณ์ก็สิคล้ายๆ เห็ดเผาะเนาะ คือเห็ดเผาะนี่ล่ะ
เห็ดเผาะนี่ล่ะ แต่ว่ามัน
แต่สิเป็นนุ่มๆ ดอกอยู่ข้างบน บ่ได้เคลียร์หา
เน่าแล้ว เฒ่าแล้ว
ไปกัน
ดอกประมาณนี้แหละเนี่ย ตะป้อ
หาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้หมก เอาเหยียบ
เหยียบมัน เหยียบมัน ย่างวนหาเอาติดเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้หลายดอก หาไปเรื่อยๆ ช่วงนี้เห็ดเผาะบ่ทันได้ออกจ้ะ เห็ดเผาะบ่ทันได้ออก ก็เก็บเห็ดตะป้อไปก่อน บ่าวเอฟเฮ็ดหยังนั่น
เอ้า เห็ดหยังวะ
เอ้า
เห็ดหยังนี่ คือเอิ้นเห็ดหยัง
โอ้ย กินได้ เห็ดเผิ้ง
หือ
เห็ดเผิ้ง เห็ดหยัง เอามาเบิ่งกัน
เห็ด
โอ้ย เห็ดตะปูใหญ่
เห็ดตะปูใหญ่
กินได้คือกัน
กินได้อยู่บ่
กินได้ เฮาเอาไปโลด เอาไปถามผู้เฒ่า
เอาไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะ
เชิญเบิ่งกัน
นั่นไหม
งาม
เห็ดหยังหนอ
เอาไปถามผู้เฒ่า
ดอกใหญ่แท้
นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ไหม
เออ
นี่
ไอ้เพิ่นว่ากินได้อยู่ดิ นี่
ดอกนี้
เอาไปหมกไหม มันก็คือกันล่ะกับเห็ดตะป้อ
มันเฒ่าแล้วดอกนี้ บ่ได้เลย
เออ
มาดอกนี้
เห็ดตะป้อติ
เห็ดตะป้อ
เก็บโลด
มันเห็ดแทดหรือเห็ดหยังซั่นเด้ มันเห็ดแทดบ่
เห็ดเบี้ย
เบี้ยติ
นี่ดอก โอ้ นี่เห็ดเบี้ย
กินแล้วหลับสบายเลย
อันนี้ดอกไม้ ดอกไม้ที่ขึ้นยาม ขึ้นทับเขาไหม แต่อ่อนซ้อนยังขึ้นทับเขาดิ เห็ดหยัง
โอ้ย ตะปูก็มี
เห็ดตะป้อ เจ้า เก็บเอาเลย
พูนๆ ทางหลังเจ้า เห็ดแทดดอกหนึ่ง
โอ้ย นี่เด้ดอกหนึ่ง นี่เสือจ้ะ เห็ดตาป้อ
เห็ดแทด เก็บเลย
เอามา
เห็ดแทดแล้วนั่นเนาะ
นี่อีกปะ
เอาสิ
เก็บเอาเลย อยู่ใกล้ๆ งัวได้หรอวะ
งัวที่ยานไม่ใช่ใช่หรอ ดอกน้อยๆ เห็นไหม
ดอกนี้ล่ะกำลังแซ่บ ดอกตะปอแตะแปะจังซี่ล่ะ
มันคือน้อยแท้
ดอกน้อยหลายก็บ่เอาแล้วเนาะ
ปล่อยหน่อยก่อน น้อยโพด
หลายอยู่แถวนี้
โอ้ นี่
เก็บเอาเลยค่ะ
เฒ่าเกินนะ เฒ่าเกิน
หลายอยู่เนาะ
หลาย เอาที่มันบ่เฒ่าเลือกเอา มันน้อยๆ เฒ่าแล้ว
นี่ดอกนี่เฒ่าบ่นี่ นี่เบิ่งกัน
ได้อยู่
หาเบิ่งดีๆ มันซ่อนอยู่ในหญ้าเนาะ ใส่เบิ่งผลงานกัน
เอาพี่กัน
ใส่
ดอกกำลังงาม
เอาไหม เป็นผลงานบ่าวเอบเด้อจ้ะ หาอีกจ้า หาอีก เก็บไปเรื่อยๆ ก็สิพอได้หมกอยู่ดอกบ่าวเอบ
ห่างๆ เนาะ
ใส่เบิ่งกัน อ่อนอยู่เนาะ
อ่อนอยู่ดอก อ่อนแก่
ระวังเด้อนี่ งัวแล่น
ไปได้
เก็บอยู่ไกลๆ งัว ใส่
ดอกงามๆ แบบนี้เป็นคู่นี่
คืองามแท้
อ๋อ เห็นกระลอกกระลอกไหม
เห็นยัง
เห็ดแทด โอ้ พุ่นน่ะ พุ่น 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 มาเอาพี่
ป๊าด
พอแล้วบัดนี้
ขาวอากลากเลย
พอแล้ว พอแล้ว
เอาดอกนุ่ม เอาดอกนุ่มนี่ นี่
นี่สิ เห็ดแทดพี่น้อง พอแล้วบัดนี้
หลายแล้วเนาะ ใส่มันกัน
สีไข่เนี่ย
ป๊าด พี่น้องเต็มเลยจ้า
โอ้ พุ่นน่ะ เต็มไปหมดเลยบัดนี้น่ะ อ๋อ เก็บ เก็บ
พอแล้ว
พอแล้ว
พอหม่องแล้ว
ย่างจนล้าแล้วบัดนี้
เก็บเลยเจ้าบ่าวเอบ
อ๋อ หลายหลายบัดนี้ โอ้ พี่น่ะ ทางพุ่นน่ะ
เนาะ เห็ดแทด เห็ดแทด
หลายอยู่ทางนี้
นี่แหละเนาะ เพิ่นว่าเห็ดแทด เอาไปหมก
หมก หมกมันแซ่บ
หมกใส่ผักอีตู่ไหม
ขาใหญ่เลย
เก็บ
เห็ดขามันพร้อมกัน
เห็ดแทด เห็ดตะป้อ สมัยแต่กี้ตื่นเช้าขึ้นก็มาเก็บเห็ดแทด เห็ดตะป้อจั่งซี้ล่ะ ใส่กะต่า กะต่า
เอาเพิ่งคุณนี่ หลายเติบแล้ว
<laughs> นี่ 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 เอาดอกนี่ก่อน
งามนี่ดอกนี่แข็ง
ป๊าดเถอะ ขาวอากลากเลย โอ้ ถือว่าหลายเด้อจ้านี่
ถือว่าหลายอยู่เด้
พุ่นขาวๆ พุ่น เห็ดหมดเลยเด้อจ้า บ่าวเอบเก็บเห็ดแทดจ้ะ
เคยเหยียบนั่น
โอ้ย นี่ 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 ได้หลาย ได้พอหมกอยู่ดอกบัดนี้เนาะ
พอหมก
นี่ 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 บางครั้งเพิ่น ทางอื่น บางทางอื่นเพิ่นก็เอิ้นเห็ดหยังก็เห็ดหัวหญ้าเนาะ เอ้า หลายเด้
เมื่อเขาก็มาพ้อมัน เห็ดแทด
ดอกมันสิเป็นลักษณะ
เอามันเบิ่งเนี่ย ตาล
เก็บไป เก็บไปเรื่อยๆ เลย
นี่เป็นห้องก็ได้
หาเบิ่งอีก หาไปเรื่อยๆ ก็สิพ้อ นี่เด้บ่าวเอบ มื้อหลังเฮามาขวยกุจีเนาะ แต่หลายแม่ หังบ่ได้เอาอันแนวมาใส่ ใส่กะต่า เดี๋ยวมันก็บินออกหมด หากินแบบบ้านๆ ล่ะจ้ะ มีแต่ปอดเด้ เบิ่ง ใบยางคือเป็นตาออกกัน
เจ้าเคลียร์หาเห็ด
เนาะ เป็นตาออกเห็ดเนาะ หากินอยู่รอบบ้านนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ไปไกลบ่ได้ ออกท่งออกท่าก็มีแนวอยากแนวกินโลดเด้ เห็ดแทดอยู่รออันต้นไม้ยะลาบ ระวังหนามมันเด้
ได้ดอกเดียว ดอกใหม่เลยไป
บ่าวเอกกำลังเลาะหาอยู่จ้ะพี่น้อง มันบ่ค่อยมี มันฮอดแต่เริ่มออกจ้ะ ฝนฮอดแต่ตกเทื่อสองเทื่อหนึ่ง ปีนี้อยู่ร้อยเอ็ดแล้งแล้ง บ่ค่อยฝนตกจ้ะ แต่ว่าอยู่อำเภออื่นเพิ่นเป็นไดบุ อันนี้อยู่อำเภอเมือง ฝนบ่ค่อยตก ไปทางป่าเตะ เป็นตามีบ่ บ่าวเอกสิพาเขาเล่าล่ะพี่น้อง บ่าวเอกมาฮอดป่าเห็ดแล้วจ้ะ
ป่าเห็ดลองเที่ยวกันมีหยัง
หาเบิ่ง ป่าเห็ด <laughs> ทันได้พ้อเห็ดจักดอก <laughs> มื้อนี้มื้อมาเบิ่งเนาะ
สำรวจป่า
สำรวจป่า บ่าวเอกออกจากกันป่าเห็ดมาทุ่งลาเวนเดอร์ติ
มาป่าเนี่ย
ป๊าด หญ้าหยังคือหลายคัก งามคักเนาะ
ดอกหญ้าเนี่ย
เฮ้ย ปานว่าอยู่เมืองนอกเลยดอกไม้ งามเนาะ
งามเลยครับ
เออ นี่เด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเอกก็บ่ได้เห็ดหลายดอก แต่ว่าพาชมทุ่ง ชมบรรยากาศจ้ะ หลังจากที่บ่ได้ออกจากบ้านมาโดน ฝนบ่ตก ฝนฮอดแต่ตก มื้อนี้ เฮ็ดนายากขนาดเด้ เอาเห็ดแทดแน่ไปตื้มกัน
ดอกเดียว สองดอก
น่ะ เอาไปตื้มกัน อยู่ท่ามกลางดอกลาเวนเดอร์
สองดอก
โอ้ย เอาบรรยากาศก็พอแล้วล่ะมื้อนี้
เก็บบรรยากาศอย่างเดียว
เออ
บ่ค่อยมี
เห็ดบ่ค่อยมี เห็ดหยังวะเอฟ
แทด แทด
ใส่
แข็งขึ้นเลย
ดินแห้งเนาะ คันซั่นสิดอกใหญ่กว่านี้เด้
ก็ผมมีอยู่
เออ มีหลายอยู่
มันแห้งเนาะ
ปุ่น ปุ่น
โอ้ ปุ่นขาวจากหลักนะ
มีอยู่ เก็บเอา ไปมาก็สิได้แกงอยู่ตัวนี้
วางเป็นไงเขาในป่าเห็ดแล้วก็แล้ว บ่ได้เห็ด
จ้ะ พุ่น ขาวอยู่พุ่น เต็มอยู่พุ่น
แห้งๆ นะ
เห็ดแทดนี่หมกแซ่บเนาะ หมกก็ได้ แกงก็ได้เด้
ดอกน้อย นี่หัวหญ้า
ถ้าอื่นบางหม่องเพิ่นก็เอิ้นเห็ดหัวหญ้า อันนี้ดอกนี่
ข้างหลังเดี๋ยวสิเหยียบมันนั่น ไปกับนี่ ไปเหยียบมันเลย
โอ้ เหยียบซ้ำ
เออ เหยียบมันนะ เก็บไปเรื่อย
ๆ ใช่
ไม่หลายหรอก
นี่อย่างไง
เห็ดแทดที่ดอกนี้แท้
ใช่
พูดนะ แม่นบ่ เห็ด
เออ แทด กันดอกจังซี่ล่ะงามเนาะ
เห็ดตะปอ
พอจังซี่
สองดอก
โอ้ย เห็นบ่นี่ ได้พออันหมกละ เห็นบ่ ใส่เบิ่งกัน เห็นบ่นั่น
นี่หมกแล้วล่ะ
ได้หมกแล้ว แต่ว่าเห็ดตะปูเอาไปถามเขาเจ้าก่อนเนาะ
ถามเพิ่นก่อน
เอาไปซื้อดอกว่ามันดอกงาม
ดอกเดียวติ
เก็บไปเรื่อย
ๆ ส่วนดอกหนึ่งดอกน้อยมัน
อันนี้งามๆ เอาแม่ว่าเรียก
ใกล้ๆ กัน ดอกหนึ่ง
ดอกหนุ่ม
ดอกหนุ่มมัน
ดอกหนุ่ม เห็ดหยังหั่นเบิ่งกัน เอานะ
เห็ดเนี่ย มันอะไรมัน
เห็ดขาว เออ โอ้ย เห็ดเบี้ย
เห็ดเบี้ยตัวนี้
เห็ดเบี้ย เห็ดเบี้ย ใช่
เห็ดหยังเกาะ
เห็ดตะปู ถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่ากินได้อยู่ แต่ว่ามันบ่
มันบ่แซ่บ มันบ่เอาเด้อ
มันขิว จ้า บ่เอาดอก เอาถิ่มซะ อันนั้นเอาเห็ดตะป้อ
เห็ดตะป้อน่ะ มันกินได้อยู่ มันบ่แซ่บเลย
บ่
เอาเห็ดแทด ดอก
เก็บไปเพราะบ่ได้ซื้อกับข้าวเช้า
นี่จ้ะ สองดอก
นี่เห็ดตะป้อดอกนี่พี่น้อง นี่เห็ดตะปู ดอกงามเลย แต่ว่ากินบ่ได้ บ่าวเอบมาเบิ่งนาจ้า
หว่านข้าวไว้มันก็งอนขึ้น ออกบ่ ออกอยู่ มันออกเบิด
ใส่เบิ่งสรุปเห็ดเจ้ากัน ได้หมกหนึ่งพอดีจ้าพี่น้อง วันนี้เราก็เลยมาเบิ่งนา ที่หว่านข้าวไว้กำลังขึ้นจ้า ขึ้นแล้วเด้เนาะ
ขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว
ถืกฝนเฮาแต่ โอ้ย ถืกฝนคราวเดียวก็แห้งแล้ว บรรยากาศท้องนาจ้ะพี่น้อง ฝนก็บ่ค่อยตกให้เนาะ ว่าแต่นะ
ครับน้อง มื้อนี้ก็ได้หมกหนึ่งอยู่ดอกครับเนี่ย พอได้กินง่ายครับ เห็ดแทด
เห็ดแทด เห็ดอี
บ่ได้หลายดอก เห็ดแทด เห็ดตะป้อครับ ครับ กะมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาไปหาเลาะเบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ